สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับ หามาเบิ่ง บรรยากาศยามเย็นที่โดมสาวน้อยนะครับกำลังซ้อมอยู่ครับ แต่ว่าเย็นนี้เฉียวๆมาก โชว์ไหมครับโชว์ไหม นี่แหละครับนี่โดมสาวน้อยนะครับ ผมจะมาพักแรมกับทีมงานมื้อนี้แหละครับ มื้อนี้จะได้เดินทางไปขอนแก่นพร้อมกัน เพราะว่ามันบ่ไกล หกสิบเจ็ดสิบโล อิหยังอีก อิหยังเนาะสั่งเนาะ ซ่อมเบิดมือเอารถ
โอ้ยรถยางหัวหัวนะ
ฮะ
รถยางหัวครับรถยางหัว
เอาเอาน็อตมาสีบอกกันไหม เอาเบรกกัน
รถยางหัวเชียงสูเราไป
โอ้มันเกี่ยวกันอยู่บ่
เชียง เชียงสูเดี๋ยวมันเซาหัวเนาะ
ว่าติดตามไม่ได้ว่ากันได
อิหยังวะ
รถข่อยว่าท่านเลี้ยวสำเร็จนี่ เอารถไปเฮ็ดก่อนก็ได้ไปซื้อผักซื้อมีมาขวดหมู
มื้อแลงอ่ะ เลขตัว
หนูน้อยสองตัวมื้อเช้า
เอ้ยผัดแซ่บๆสูตรชัยภูมิเนาะผัดสูตรชัยภูมิมันซิมมึงไง
โอ้ย มาสู่ใส่ภูมิที
นี่เดี๋ยวบอกไอ้โด
เอาใส่ล่ะบูดตัวมาหันทาง
บอกไอ้โดจัดการ ช่วยเอาอย่างงัดไปหน่อยเออถือไปสิเลย
ไปสี่เลยแต่ซ้ายพาไป
เขาบ่
อืม
เขาบ่ไปหรอกเขาไม่จะเปลี่ยน
มีรถไปวะเอารถปิกอัพพาไปเนี่ยนะ
เอานี่จะทั้งหนาเขายังใช้เข้าไป
ซ้ายพาไป
อยู่ออกไปนี่เดี๋ยวใส่
เสียน้ำมันให้เพิ่นนี่ เสียน้ำมันให้เพิ่น
ผมไปให้เอาดอกดอกผมไปร้านค้ามาแล้ว เดี๋ยวใช้
ฮะเรียบร้อย
พารถไปปลายางเขาแล้วน่ะ
ยังนิดหน่อยก็ซอยค่าน้ำใจเพิ่นได้ไหมเนาะ
เบียก
ค่าอย่างเอ้ยสมมุติว่ากูไปตัวเปล่าเนาะ
แบบ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นครับพี่น้อง ยางบ่เหลี่ยมออกบัด ไปแล้วก็ได้
รถไฟ รถไฟเน่ากูมู ล้างบ่ล่ะ ล้างรถได้ไหมเนี่ย
บาย
ล้าง
ล้างรถแท้
ตัดผมตัดออกด้วย
เอาผมยังมันนี่คือเปียกวะ ขาวจั๊วะ
เดี๋ยวออกงานแล้วดิ
ล้างรถครับพี่น้อง ทุกคนเนี่ย เช็ครถเช็ครถเตรียมออกงาน
เนียน ต้องล่าง
ไปลุย น้าทงน้ำมันเนาะต้องล้างไงด้วย
โอ้มี ดินแดงเนาะ ให้อะไรไหลบอกแล้ว นี่จะดินแดงครับโคตรเว้ย
เอาอย่างหลุดนะ ดำๆหน่อย
ไหน
ใช่ไหม นี่ตีนทางซ้าย
นี่นะ
อืมอย่าง
อันนี้ใช่ไหมไปแม่น อันเก่า อันเก่าบ่
โอ้
ไปแม่นไอ้ยังก็ได้เสากาด ไม่
อากาศไหม แล้วมีแต่ขี้ตมเลยครับพี่น้อง <laughs> ล้างทำความสะอาด แรงเดี๋ยวจะมีมีโนดิตยังนะครับพี่ฝากพี่น้องติดตามรับชมกัน น้ำนะครับนี่ เมนูเด็ดย้ำแรง นี่ครับหันนะปื๊ดแต่หมองหากินครับอยู่เนี่ย ทงน้าแน่ ฟังนี่แน่ฟังพี่แน่นะครับ วันนั้นก็ไปฟังพี่นะครับเป็นไปท่ายเคียงพี่น้องในเบิ้ง ไรจักโตไปอูดหนู
รถไฟข้างล่าง เราถามก่อน
ไปชาแล้วหลังนี่แล้วละ น้อง YouTube นะครับ อยู่ขอนแก่น อยู่บ้าน ซอนุชนะครับ น้องมาได้อยู่นี่ กับลำเพลินลำแพนนะครับไปแข่งกีฬาสี เห็นว่าน้องไปแข่งกีฬาสีครับ
ไปไหน ฮะ ไปปั๊มไปซื้อกระท่อมครับ ปั๊มไหน
เราก็ยังเหยียบไปล่างกันซะหน่อย
มี
ไปไปรถไฟไปล่าง
พี่เนนอยู่เลยอ่ะ ตายทำไมรู้ พี่เนน ไอ้เนชั่ว
อันนี้ชั่ว
ไอ้ชั่ว เอาออกเนี่ย
นะครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศยามแลงนะครับอยู่โดมสาวน้อยนะครับ ช่วงแลงก็เฮ็ดพากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินนะครับ แล้วก็พักผ่อนเตรียมเดินทางมื้ออื่น นะครับ ไปมัญจาคีรีขอนแก่นนะครับฝากน้องให้กำลังแรงเชียร์ใจกันนำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ